สวัสดีครับท่านนักลงทุนครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวและวิเคราะห์กราฟประจำวันนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ครับวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับผมเราจะมีประเด็นสำคัญสำคัญอยู่ราวๆสี่ประเด็นด้วยกันถ้าผมนับผิดบอกผมด้วยนะครับเอาล่ะสี่ประเด็นด้วยกันประเด็นแรกครับจะเป็นเรื่องการอัปเดตเกี่ยวกับตัวเลขการจ้างงานในอังกฤษครับผมซึ่งประกาศออกมานะครับดีกว่าคาดในทุกมิติใช้คำว่าทุกมิติเลยนะเงินเดือนก็ดีขึ้นนะครับอัตราว่างงานก็ดีขึ้นนะครับผมจำนวนจ้างงานก็ดีขึ้นนะครับคือดีขึ้นหมดเลยนะครับในปอนด์ตอนนี้นะครับผมสถานการณ์การจ้างงานถือว่าค่อนข้างสดใสเลยทีเดียวสำหรับอยู่ฝั่งปอนด์นะครับผมประเด็นที่สองที่เราจะคุยกันจะเป็นเรื่องของ Retail sale เมื่อวานนี้ครับผมฝั่งสหรัฐนะฮะที่ประกาศออกมาดีกว่าคาดเหมือนกันครับผมและรอบนี้พอไปดูไส้ในแล้วสิ่งที่ดีกว่าคาดเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วด้วยรอบก่อนที่ผมเคยคุยผมจำได้ว่า Retail sale รอบก่อนมันจะมีเรื่องเฟอร์นิเจอร์มีเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับรอบนี้มันย้ายหมุนไปอย่างอื่นแทนแล้วซึ่งเป็นสัญญาณดีมากๆสำหรับเศรษฐกิจสหรัฐตอนนี้นะครับผมจริงๆเศรษฐกิจสหรัฐตอนนี้ผมจะมีต่อยอดไปหน่อยหนึ่งว่าตอนนี้ผมคิดว่าจิ๊กซอว์มันค่อนข้างครบแล้วเราผมค่อนข้างมองและเห็นชัดเลยแหละว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับสหรัฐตอนหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมประเด็นที่สามครับเป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับ infra plan นะครับผมซึ่งเมื่อวานคุณมิ้วได้อ่านไปแล้วนะครับผมเรื่องเกี่ยวกับว่าการเซ็นผ่านกฎหมายร่างงบประมาณโครงสร้างพื้นฐานนะครับผมสร้างถนนสร้างสะพานทำเกี่ยวกับพวก infrastructure ต่างๆพวกโลจิสติกนะครับผมเรื่องเกี่ยวกับบรอดแบนด์นะครับผมเรื่องเกี่ยวกับ อี วี นะฮะแล้วก็พวกเกี่ยวกับโครงสร้างทางสังคมต่างๆเนี่ยก็ไอโครงสร้างทางสังคมเนี่ยยังอยู่ระหว่างการพิจารณาอยู่เนาะแต่เจ้าตัวงบตัวนี้ครับผมที่ประกาศออกมาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐในช่วงหกเดือน สามถึงหกเดือนหลังจากนี้อะไรจะเกิดขึ้นภาพมันค่อนข้างชัดมากแล้วนะครับผมและสุดท้ายครับสุดท้ายของวันนี้ในส่วนของผมเองนะจะเป็นการคุยเรื่องเกี่ยวกับ อี ซี บี เมื่อวานนี้นะครับที่มีการออกมาคุยพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเป้าหมายเงินเฟ้อกับนโยบายการเงินนะครับผมสรุปคร่าวๆสิ่งที่ผมจะเล่าวันนี้ก็จะมีสามสกุลเงินหลักสกุลเงินปอนด์นะครับสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็สกุลเงินยูโรนะครับ ก่อนที่ผมจะส่งต่อให้คุณหนุ่มก็จะเป็นการคุยเรื่องเกี่ยวกับแนวโน้มนะฮะการติดตามข่าว เอฟ โอ เอ็ม ซี Member ในวันนี้นะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆเล่ากันนะวันนี้จะมี story สำคัญฝั่งปอนด์เหมือนกันก็คือ ซี พี ไอ นะครับดัชนีเกี่ยวกับตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคตัวเลขตัวแทนตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับเงินเฟ้อนะครับผมแล้วก็ทางฝั่ง ซี พี ไอ ของทางแคนาดาด้วยเช่นกันนะครับอ่ะมาเริ่มกันที่ประเด็นแรก ประเด็นแรกก่อนครับผมจะเป็นการเกี่ยวกับการเรื่องเกี่ยวกับการจ้างงานนะครับการจ้างงานเมื่อวานนี้นะครับผมตัวเลขนะฮะออกมาดีกว่าคาดอย่างที่ผมเรียนไปนะครับผมเดี๋ยวนะต้องเป็น yesterday นะ yesterday อ่าใช่ใช่ ตัวเลขการจ้างงานในอังกฤษครับผมตอนนี้นะฮะต้องอัปเดตหน่อยนะว่า เดือนที่ผ่านมานะครับผมเป็นเดือนแรกที่สิ้นสุดมาตรการช่วยเหลือผลกระทบโควิดแล้วนะครับของทางอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่าขออนุญาตนะถ้าผมอ่านผิดนะ furlough scheme นะครับผมอันนี้คือจบเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเดือนนี้จะเป็นเดือนแรกที่ประชาชนที่ไม่ทำงานไม่ได้รับเงินอุดหนุนสนับสนุนอีกแล้วนะครับถ้าอยากได้เงินไปทำงานนะครับผมนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในอังกฤษนะฮะและตัวเลขค่อนข้างออกมาน่าสนใจนะครับผมเพราะว่า ตำแหน่งการจ้างงานในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับผมหรือในช่วงเดือนที่แล้วนะครับมีคนสมัครงานเพิ่มขึ้นนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น ตำแหน่งนะครับผมเทียบกับเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะฮะเป็นสัญญาณดีครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเลขที่เพิ่มขึ้นนะอาจจะยังไม่ได้เพิ่มขึ้นมาในอัตราที่เร็วมากนะเนื่องจากว่าเป็นเดือนแรกที่จบมาตรการช่วยเหลือนะครับแต่นี่คือแนวโน้มครับถ้าเป็นกราฟก็เป็นกราฟที่เริ่มหักหัวขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนให้ดูอ่าภาพนี้ภาพนี้ นะครับ ภาพแรกนี้นะครับเราเริ่มเห็นแล้วว่าตอนนี้ตัวเลขการจ้างงานเนี่ยได้มีการ break high ไปแล้วนะครับผมจำนวนพนักงานที่ทำงานประจำอยู่นะครับผมอัตราการจ้างงานก็อยู่ที่ราวๆ เจ็ดสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะยังไม่ได้สูงมากแต่ก็ต้องเรียนตามตรงว่าอัตราการว่างงานเนี่ยแทบจะเรียกว่าเกือบจะ break low แล้ว สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตอนนี้สถานการณ์ในในสภาในสหราชอาณาจักรนะครับเป็นประมาณนี้นะครับผม เท่าที่ติดตามเพิ่มเติมนะครับนอกจากจำนวนคนทำงานจะเพิ่มแล้วตำแหน่งงานที่เปิดก็เพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับลองดูครับตอนนี้มีอยู่ราวๆ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านตำแหน่งแล้วนะฮะก็คืออยู่ในช่วงที่บอกกันได้ตามตรงเลยว่าเศรษฐกิจในอังกฤษเองก็กำลังขยายตัวและประชาชนเริ่มมีงานทำประชาชนมีงานทำครับเขามีเงินจับจ่ายใช้สอยนะครับอัตราผลตอบแทนครับก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าได้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเทียบกับปีก่อนนะอันนี้ที่เราเห็นเนี่ยกราฟนี้นะครับผมกราฟอันนี้นะ ที่เราเห็นมันย่อลงมาเนี่ยจริงๆต้องคุยกันตามแบบพื้นฐานความเป็นจริงว่า เดือนกันยาปีนี้นะครับกับกันยาปีที่แล้วสถานการณ์โควิดในอังกฤษต่างกันมากนะครับปีนี้เนี่ยเดือนตุลาเนี่ยมันเป็นช่วงที่เรียกว่าฐานมันเริ่มกลับมาปกติแล้วนะครับดังนั้นการที่เราจะเห็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์แกว่งไม่ใช่เรื่องแปลกต้องไปดูตัวเลขก่อนที่จะไปกันเปอร์เซ็นต์นะครับผมสำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับตัวเลขสถิติการจ้างงานเชิงละเอียดนะครับผมแนะนำว่าให้อ่านของที่ของเจ้านี้นี่แหละเพราะว่าเขาให้สรุปข้อมูล Data มาละเอียดมากอยู่ครับผม ใครที่ผมคิดว่าข้อมูล Data เขาน่าสนใจมากนะเพราะเขาแยก sector ให้เลยว่า sector พื้นที่ภูมิภาคไหนนะครับได้มีงานที่ดีขึ้นนะครับ อุตสาหกรรมไหนที่ดีขึ้นนะครับตอนนี้ที่เราเห็นชัดๆนะครับในอังกฤษเนี่ย sector ที่สามารถมีค่าจ้างได้มากกว่าค่าเฉลี่ยจะเป็นฝั่ง Finance ฝั่ง Tech นะครับผมแล้วก็ฝั่งเกี่ยวกับพวกผู้รักษาความปลอดภัยนะครับถ้าเขาไปเล่นทางเกี่ยวกับ recreation อยู่เกี่ยวกับงานศิลปะงานพักผ่อนก็ต้องเรียนตามตรงว่าตอนนี้มันยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอยู่นะของคนในประเทศนะครับข้อมูลน่าสนใจครับคิดว่าน่าไปติดตามอ่านดูเพิ่มเติมนะครับ เอาละฮะประเด็นแรกผ่านไปนะครับเรื่องเกี่ยวกับการจ้างงานในอังกฤษดีมากๆนะครับผม consumption มีแนวโน้มที่น่าจะดีขึ้นในอนาคตเพราะนี่คือพื้นฐานจริงๆของเขานะครับประเด็นที่สองครับเป็นเรื่อง พี เอ็ม ไอ ฝั่งยุโรปครับอันนี้ก็ออกมาอ่ะไม่ มันเป็นกล่องเหลืองนะผมเลยไม่ค่อยอยากจะใส่รายละเอียดมากเท่าไหร่นะครับอ่ะประเด็นที่สองจริงๆครับ Retail sale ครับ Retail sale หรือยอดค้าปลีกสหรัฐนะครับ ประกาศออกมาดีกว่าคาดนะครับ ถ้าเราดูไส้ในละเอียดจริงๆนะฮะตัวเลขที่เพิ่มขึ้นรอบนี้นะครับ รอบก่อนเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับ เรื่องการแต่งบ้านนะครับ ผมรอบก่อนที่ผมเคยอ่านผมจำได้นะ ทีนี้ รอบนี้ที่มาเนี่ย จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์แหละจะเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผมเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแต่งสวนแต่งบ้านเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆนะครับอาหารมีการปรับตัวขึ้นเล็กน้อยครับผมแล้วก็ไปเกี่ยวกับพวกชิ้นส่วนเครื่องยนต์นะครับ ก็สรุปสรุปเลยนะฮะก็คือออกมาดีกว่าคาดนะครับ ก่อนหน้านี้เรากำลังกังวลกันว่าเงินเฟ้อจะทำให้คนอเมริกาไม่ใช้เงินหรือเปล่าสรุปคือยังใช้เพิ่มขึ้นอยู่นะครับผมอาจจะเป็นประเด็นว่าเงินอุดหนุนหรือเงินรายได้ต่างๆที่เขาได้มาจากการเปลี่ยนงานนะครับมีการได้รับเงินมาเพิ่มขึ้นทำให้เขากล้าที่จะใช้เงินเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวเลข Retail sale นะครับออกมาดีกว่าคาด หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนที่แล้วนะครับและดีขึ้น สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับเดือนตุลาคมนะครับผมเราอาจจะเคยเห็นภาพเนาะเขาบอกว่า inflation หกเปอร์เซ็นต์ แย่มากเลย Retail sale ขึ้น สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับผมนักลงทุนครับให้ลองติดตามดีๆนะอันนี้ตัวเลขอ่ะผมขออนุญาตแล้วกันนะครับว่าสถานการณ์ในสหรัฐตอนนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะไม่ได้ ไม่ได้ดูแย่อ่ะฮะเอาจริงนะเพราะว่าตอนนี้ครับ C นะครับผม C consumption นะครับผมการจ้างงานดีขึ้นนะครับผม Retail sale ดีขึ้นนะครับเงินเฟ้ออ่าเงินเฟ้อเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมไอเนี่ยจะส่งผลให้ จี ดี พี เพิ่มนะครับถ้า จี ดี พี เพิ่มนะครับแปลว่าระหว่างทางเนี่ยเศรษฐกิจแข็งแกร่งนะครับค่าเงินดอลลาร์ก็จะแข็งด้วยเช่นเดียวกันนะครับทีนี้นอกจาก C ครับผมตัวต่อมาครับ I ครับ I ไม่ค่อยดีครับเพราะว่า I กำลังจะขึ้นดอกเบี้ยนะครับเพราะฉะนั้นไอเนี่ยมันจะทำให้อ่า จี ดี พี ไม่ได้ขึ้นนะครับ ยู เอส ดี อาจจะกดอยู่อันนี้เป็นภาพระยะยาวนะปกติเวลาเรามองครับผม C จะเป็นภาพระยะสั้น I จะเป็นภาพระยะยาวตอนนี้ C ระยะสั้นโมเมนตัมมันมาแล้วแต่ I มันยังไม่มานะครับผม G ครับ G ครับได้มีการประกาศตัวเลข Infra Plan ออกมานะครับผมก็เป็นงบสนับสนุนที่ชัดเจนชัดมากๆคือไม่รู้จะชัดกว่านี้ได้แค่ไหนแล้วนะครับก็เป็นการส่งให้ค่า ยู เอส ดี เพิ่มขึ้นนะครับสรุปตอนนี้สาม factor นะครับบอกว่า ยู เอส ดอลลาร์จะขึ้นมากกว่าลงนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราควรจะเลือกทิศทางไปทางดอลลาร์แข็งแต่บางคนก็อาจจะสงสัยว่าอ้าวแต่ทองก็ขึ้นอยู่นี่คุณจ๊อบแล้วแล้วมันแล้วมันจะเป็นยังไงล่ะทองมันก็ยังขึ้นอยู่ไม่ใช่เหรอก็เรียนตามตรงครับรอบนี้เราจะได้เจอเหตุการณ์ที่บอกได้ว่าทองขึ้นและดอลลาร์ก็แข็งนะครับ <laughs> อาจจะเป็นเหตุการณ์นี้นะเพราะว่าทองมันมีปัจจัยเฉพาะตัวและเรื่องชิปขาดแคลนนะครับผม เอาล่ะสรุปเศรษฐกิจอเมริกาตอนนี้นะครับอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมตัว Infra Plan ผ่านแล้วนะครับหนึ่ง trillion ซึ่งจะเข้าสู่ sector จริงๆนะครับไม่เหมือนกับ คิว อี คิว อี เนี่ยเป็นเงินที่ใส่เข้ามาแล้วไปอยู่ในพวกตราสารสินทรัพย์ทางการเงินเป็นหลักแต่ตัวนี้จะเป็นเงินที่ลงไปในถนนจริงๆลงไปที่คนจริงๆนะครับผมทำให้คนมีเงินเพิ่มขึ้นและทำให้เศรษฐกิจดอลลาร์แข็งแกร่งขึ้นในระยะ สามถึงหก เดือนหลังจากนี้นะครับอ่าโอเคอันนี้คือเรื่องราวเกี่ยวกับอ่าเรื่องของทางอเมริกานะครับสุดท้ายครับ อี ซี บี ครับ อี ยู ครับผมเมื่อวานได้ออกมาแถลงการนะครับภาพรวมหลักๆก็คือมีการยืนยันชัดเจนว่าดอกเบี้ยจะยังไม่ขึ้นในปีหน้า นะครับเขาก็ยังพยายามมองเป้าเงินเฟ้อปีหน้าว่าลงมาหดอยู่ราวๆ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับซึ่งเป็นไปตามสิ่งที่เขาคาดการณ์มันควรจะลดลงเนื่องจากว่าฐานในปีนี้มันสูงขึ้นมากแล้วถ้าปีหน้ามันยังอยู่ในราวๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมอันนี้มีปัญหาแน่นอนนะครับเวลาอ่านข่าวต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขที่เขาไม่ได้พูดความจริงทุกอย่างด้วยนะอ่าโอเค สุดท้ายสุดท้ายของเมื่อวานจะเป็นตัวเลข Industrial Production นะครับออกมาดีกว่าคาดนะครับคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรภาคการผลิตดีนะครับภาคการจ้างงานโอเคการใช้จ่ายเยี่ยมการใช้จ่ายภาครัฐเพิ่มโอ้โหบอกเลยสถานการณ์ดอลลาร์นะครับใครเล่นสวนว่าดอลลาร์จะอ่อนระวังระวังหน่อยนะภาพระยะสั้นนะครับมันค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากทีเดียวนะครับ โอเคฝั่งผมเข้าเท่าที่อ่านเมื่อวานก็จะหมดแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับสิ่งที่ต้องติดตามนักลงทุนจะต้องติดตามก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ดัชนีเงินเฟ้อนะครับผมดัชนีราคาผู้บริโภคนะฮะของทางฝั่งปอนด์นะครับผมแล้วก็ของทางฝั่งแคนาดาดอลลาร์นะครับเดี๋ยวผมว่าผมเล่ายาวไปแล้วให้คุณหนุ่มมาเล่าต่อนะครับ
โอเคขอบคุณคุณจ๊อบด้วยครับผม ก็ถ้าเกิดเป็นของผมเองนะครับก็จะมี ตัวนี้นะครับนะเป็นข่าวเสริมจากคุณจ๊อบนะก็เป็นสถานการณ์ของโควิดในอเมริกาครับก็ทำให้นายแพทย์ใหญ่ครับนะคุณแอนโทนีฟาวซีนะครับออกมา ออกมาเรียกร้องอะครับว่าให้ สาเหตุที่ตอนนี้นะครับมีมีประชาชนชาวอเมริกาเนี่ย ติดเชื้อโควิดมากขึ้นนะสาเหตุมาจากมีประชาชนของอเมริกาครับราวๆหกสิบล้านคนที่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปรับการฉีดวัคซีนนะแต่ไม่แต่ไม่ฉีดนะครับ กลุ่มคนพวกนี้ครับเป็นสาเหตุที่ทำให้ยอดตัวเลขผู้ติดเชื้อของอเมริกาเพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้ก็คือถ้าเทียบเป็นรายวันครับนะตอนนี้ติดอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน รายนะครับยอดผู้ติดเชื้อสะสมก็คือสี่สิบเจ็ดล้านคนนั่นเองนะครับจากยอด จากประชาชนทั้งหมดนะครับประมาณสามร้อยยี่สิบเก้าล้านคนนะครับนี่ก็คือติดไป สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับนะของประชาชนชาวอเมริกานะครับนะแล้วก็ข่าวถัดมาครับเป็นข่าวของญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นนอกจากจะเจอสภาวะโควิดแล้วครับยังเจอเรื่องของ ไข้หวัดนกครับระบาดครับที่ฟาร์มไก่นะครับในเมืองอิซุมิครับจังหวัด คาโกชิมะนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นครั้งที่สามแล้วนะที่ ที่ ไข้หวัดนกนะครับระบาดในญี่ปุ่นนะครับอันนี้ก็เจอเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะครับ ตรงนี้นะทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นครับองค์การโรคระบาดนะครับระหว่างประเทศนะครับได้ได้รายงานด้วยครับว่าตัวไข้หวัดนกที่เป็นชนิดที่รุนแรงนะครับตอนนี้กำลังก่อตัวในพื้นที่ของยุโรปและเอเชียนะครับทั้งสองทั้งสองประเภทนี้นะครับแล้วก็ ช่วงหน้าหนาวก็จะเป็นช่วงที่ไวรัสระบาดได้ค่อนข้างดีนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องระวังนะครับ ยูโรสหภาพยุโรปที่ที่แย่อยู่แล้วนะครับเจอ เจอในเรื่องของไข้หวัดนกเข้าไปอีกนะก็จะทำให้ค่าเงินของยูโรเนี่ยอ่อนค่าลงไปได้เพิ่มอีกนะหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องมาดูนะแต่พอเรามาดูกราฟนะครับ แน่นอนนะครับ ราคาลงมาเป็นสัปดาห์ที่สองแล้วนะครับ จากสัปดาห์แรกนะครับสัปดาห์แรกลงมา ร้อยเจ็ดสิบ pip ใช่ไหมครับสัปดาห์ที่สองก็ลงมาอีกประมาณ ร้อยสี่สิบ pip แล้ว แล้วก็ยังลงต่อเนื่องนะครับ ถามว่าแล้วเราจะเทรดได้ยังไงครับไปผมแนะนำว่าให้ไปเทรดตัวอื่นนะครับ ดอลลาร์นะครับจาก จากข้อมูลที่คุณจ๊อบให้มาเมื่อกี้ครับ dollar index น่าจะสามารถแข็งค่าขึ้นไปได้ใช่ไหมครับ มีตัวเดียวครับนะที่ ที่ยังจ่อเบรกแล้วเราสามารถเทรดได้ในวันนี้ได้อยู่ครับ ก็คือออสเตรเลียดอลลาร์เทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ตัวอื่นคือเบรกหมดแล้วนะครับ ยูโรเทียบดอลลาร์ไปแล้วนะครับ ปอนด์เทียบดอลลาร์ยังแต่ว่า ยังไม่ถึงจุดที่มันจะเบรก เพราะว่าจุดที่มันจะเบรกคือ low เดิมนะครับ อีกประมาณ หกสิบ pip ซึ่งไกลค่อนข้างไกลนะครับ แต่ตรงนี้นะครับเห็นชัดๆเลยว่าสามารถสามารถที่จะกด follow breakout ตามลงมาได้นะครับ เอ็น ยู ไม่ทันแล้วนะครับ เอ็น ยู คือลงไปก่อนแล้วนะครับ ยู เจ ก็เบรกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ จาก high เดิมนะครับ นะเมื่อวานยังอยู่เมื่อวานยังเป็น false breakout เล็ก ๆ อยู่ตรงนี้อยู่เลยนะครับ แล้วก็ลงมาพักแป๊บหนึ่งนะสี่ชั่วโมงนะ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็คือขึ้นไป breakout ได้สวยงามนะครับ เพราะนั้นนะครับแนะนำนะครับใครที่จะเทรด คู่สกุลเงินวันนี้นะครับออสเตรเลียดอลลาร์เทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ breakout ลงนะครับนะกด short sell นะครับ ที พี อาจจะต้องไกลหน่อยเพราะว่า time frame ที่เราเทรดเป็น time frame สี่ชั่วโมงนะครับ ที พี อาจจะเป็น low เดิมตรงนี้นะครับหรือว่า low ก่อนหน้านะครับ ประมาณ ห้าสิบ pip นะถ้าเกิดว่าเอา low เอา low เดิมเลยก็คือประมาณ ร้อย pip นะครับ stop loss ของเรานะครับ แน่นอนว่าเราเห็น เราเห็น high ก่อนหน้าครับต้องเซตเป็น stop loss ไว้ก่อนนะครับ ประมาณ แปดสิบ pip risk reward ratio หนึ่งต่อหนึ่งครับนะแต่ถ้าเกิดว่า dollar index ยังคงแข็งค่าได้ต่อเนื่องแบบนี้คิดว่าไม่น่ามีปัญหา น่าจะไม่สามารถขึ้นไปถึง stop loss ของเราได้นะครับก็สำหรับการสรุปข่าวนะครับ แล้วก็วิเคราะห์กราฟจาก ATFX ครับ ฝากไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ